ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ฟังคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สมิง ล่าสมิง ตอนที่หนึ่ง หมู่บ้านห้วยเสือใหญ่ ชนบทบ้านป่า ที่ศูนย์รวมการปกครองอยู่ที่ผู้ใหญ่บ้าน ศูนย์รวมทางจิตใจอยู่ที่หลวงพ่อในวัด แต่เรื่องคอขาดบาดตายไม่พ้นผู้ใหญ่จอม แค่หัวค่ำ นายทวนลูกบ้าน วิ่งหน้าตั้งมาเกาะหัวกระได ร้องเรียกน้ำเสียงตื่นตกใจ แกกับลูกเมียกำลังตั้งสำรับ ไม่ทันเปิบข้าว ก็มีคนมาตะโกนโหวกเวก ให้นึกหงุดหงิด แฮก ผู้ใหญ่ เกิดเรื่องแล้ว ออกมาหน่อย ผู้ใหญ่ถือปืนติดมือไปด้วย ซุ่มดูหน้าก่อน เป็นใครมาเสียค่ำมืด เกรงจะเป็นโจรสวมรอยลูกบ้าน เกิดโดนปล้นจะเสียเหลี่ยมผู้ใหญ่อย่างแก ก่อนจะยิงไฟฉาย ลงไปเห็นหน้าค่าตา เรื่องอะไรของเอ็งวะ ไอ้ทวน ไอ้หอกหัก แหกปากซะแม่ละไม้ เกือบทำหม้อแกงเทโพหก ไอ้แผน ลูกตะผุยมันตายแล้ว ศพอยู่ป่าท้ายหมู่บ้าน พ่อผู้ใหญ่ไปดูศพมันหน่อย จริงหรือ งั้นเอ็งรอเดี๋ยว ผู้ใหญ่จอมใช้ผ้าขาวม้ารัดพุง เก็บเหน็บปืนเมาเซอร์ซีเก้าหก พอสั่งความเมียกับลูกสาวเสร็จ ก็รีบลงจากบันไดเรือน สั่งให้ไอ้ทวนนำทางไปได้เลย ปากก็สอบถามเรื่องราวไปด้วย ไอ้แผนเป็นหัวหน้าคนงานปางไม้ของเสี่ยกวง ระยะหลังมานี้ มีคนหนุนหลังเลยไม่กลัวใคร ขึ้นชื่อเรื่องเจ้าชู้ เป็นนักเลงผู้หญิง เลยมีอริมาก ทั้งคนบ้านใต้บ้านเหนือ แต่ไม่คิดจะเลี้ยงดูผู้หญิง คนไหนเป็นเมียจริงจัง ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิง ต้องอับอาย ประกาศจะเอาถึงตายมาแล้ว ถ้าไม่ไปขอขมา แต่ยังเฉย ผู้ใหญ่จอมก็เคยเตือนมันแล้วไม่เคยฟัง จนวันสิ้นชื่อมาถึง ไอ้แผนบาปกรรมตามมาทันแล้ว ว่าแต่เอ็ง สงสัยใครบ้างวะ เปล่าหรอกจ้ะพ่อผู้ใหญ่ ไอ้แผนมันไม่ได้โดนคนฆ่า มันโดนสัตว์กัดตาย น่าจะเสือ ดูจากร่องรอยแล้ว พานมิ่งมาดูศพ ยังบอกเลย ไอ้แผนโดนเสือกัดตาย แต่หมู่บ้านของเรา ไม่มีเสือเข้ามาตั้งนานแล้วนี่ มันเข้าดงลึกไปหมดแล้ว ทวน คิ้วขมวดอย่างคนคิดวิตก ใช้ไฟฉายส่องป่าละเมาะข้างทาง บ้านแต่ละหลังปลูกค่อนข้างห่าง แม้จะหัวค่ำแต่รีบดับไฟ ดึงบันไดขึ้นไปเก็บไว้ข้างบน หมาสักตัวไม่มีเห่าให้ได้ยินจากอิทธิพลของเสือ ก็ไม่แน่นะพ่อผู้ใหญ่ คนงานปางไม้ของเสี่ยกวง คนบ้านเราทั้งนั้นที่ไปทำ พวกนี้เพิ่งพากันออกจากป่า มาตั้งวงเหล้ากินดื่ม มีไอ้ด้วง ไอ้ผาน พวกผมทั้งหมดนั้น แต่พวกมันปิดปากเงียบ ไม่พูดถึงคนที่ไปกับ ออกมาจากปางไม้ ถ้าไม่เมา คงไม่เปิดปากพูดออกมา มันบอกเองว่า มีคนโดนเสือกัดตาย คนงานไม่พอ เสียจะมาหาจ้างคนงานในหมู่บ้าน ปางไม้กับหมู่บ้าน ไม่ได้ไกลกันด้วยสิ ไม่ทันค่ำ ก็มีคนโดนเสือกัด ไม่แน่เสือตัวนั้น มันอาจตามคนงานมาด้วยก็ได้ เอ็งพูดมีเหตุผลไอ้ทวน เสือกินคน ลองมันได้กินแล้วติดใจ จะวนเวียนหาทางลากคน หรือสัตว์เลี้ยงเอาไปกิน ตั้งแต่ข้าพาคนมาบุกเบิกสร้างหมู่บ้าน เห็นว่าดินดำน้ำดี ปลูกอะไรก็ขึ้นก็งาม หวังจับจอง แต่ก็ต้องมาลบกับเสือ ถ้าเสือไม่ตาย ชาวบ้านก็ต้องหนี โชคดีมีพรานฝีมือดี ช่วยล้มเสือไปก็มาก จนมันหนีหายเข้าดงลึก ผู้ใหญ่พูดจบ ประโยคก็ถอนใจดังแรง ผู้คนเพิ่งเข้ามาบุกเบิกป่า ลงหลักปักแหล่งเป็นชุมชน ได้ไม่ถึงสิบปี ไม่มีใครลืมความน่ากลัวของเสือ ในตอนนี้ได้ข่าว ได้หวนคืนมาอีกครั้ง ในป่าท้ายหมู่บ้าน มีต้นยางนากับต้นลังขึ้นเป็นดงดำ ในยุคสมัยที่ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง พอค่ำหน่อย มันจึงทั้งมืดและเปี่ยว คนกลุ่มหนึ่งกำลังยืนมุงดูศพ ส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ถึงสาเหตุการตาย ล้วนเป็นคนงานปางไม้ พอถึงวันหยุดจะเข้ามาในหมู่บ้าน เพื่อกินดื่มเที่ยวเต และมักจะมีเรื่องวิวาทกับนักเลงในหมู่บ้าน ไม่คาดคิดครั้งนี้ หนึ่งในเพื่อนจะต้องมาจบชีวิต เพราะไม่ใช่นักเลง มาดักฆ่าฟันด้วยมีดปืน แต่มันคือเขี้ยวเล็บของสัตว์ร้าย แสงไฟฉายในดง มองเห็นได้แต่ไกล เป็นเป้าสายตาให้ผู้ใหญ่จอมเดินมาถึง ต้องส่ายหน้ากับสภาพอเนจอนาถของศพ แค่เห็นรอยเล็บตะกุยใบหน้า จนลูกตาหลุดจากเบ้า ลำคอถูกกัด เวียงจนกระดูกข้อต่อหลุด ด้วยพละกำลังของสัตว์ใหญ่ คนรุ่นแรกที่มาบุกเบิกสร้างหมู่บ้าน เคยเห็นศพคนถูกเสือกัดตาย สภาพจะเป็นแบบนี้ เสือจะแหวะท้องของเหยื่อ กัดกินไส้ไปบางส่วน กับกัดเอาก้อนเนื้อที่ก้น ซึ่งเป็นไขมันอ่อนนุ่ม มีใครเห็นศพเป็นคนแรก บอกข้ามาสิวะ ผู้ใหญ่ร้องถามออกไป ไม่เจาะจง คนที่หันมาตอบคำถาม คือพรานเหล็ก พรานมือดีที่เคยยิงเสือมาได้นับสิบ พวกเรามาเจอศพพร้อมกันนะผู้ใหญ่ ตั้งแต่ตอนบ่าย เราล้อมวงกินเหล้ายา จนเหล้าหมด ไอ้แผนบอกว่าจะไปหาซื้อมาเพิ่ม เห็นมันหายไปนาน พวกเรานึกเกรงจะโดนอลิดักกลางทาง เลยออกตาม จนมาเจอศพ ไม่คิดว่าจะมาตายสภาพนี้ มันโดนเสือกัดตายชัดๆ ถ้าพรานเหล็กยืนยันตามนั้น เรื่องคดีเป็นอันจบ ไม่มีคนมาทำมัน ข้าจะได้ป่าวประกาศ ให้ชาวบ้านระวังตัว มีเสือเข้ามาอาละวาด ว่าแต่พรานเหล็ก ตามล่าเสือตัวนี้ให้ได้ไหม ทิ้งงานทางปางไม้ไว้ก่อน ยังไงก็คนบ้านเดียวกัน พรานเหล็ก ปัจจุบันหันมายึดอาชีพ เป็นลูกจ้างปางไม้ หันไปขอความเห็นจากชายหนุ่มท่าทางห้าว ชื่อเสี่ยพิชิต เป็นคนรับผิดชอบดูแลกิจการแทนเสี่ยกวง พอวันหยุดจะพาลูกน้องมาผ่อนคลายในหมู่บ้าน ตอนนี้ยืนมองดูศพอยู่ด้วย ต้องเบือนหน้าหนี ไอ้แผนร่วมวงเล่าด้วยกัน มาตั้งแต่ตอนบ่าย พอตกค่ำก็ต้องกลายเป็นศพ ฉันก็อยากจะช่วยนะพ่อผู้ใหญ่ แต่ฉันเป็นลูกจ้างเขา พานเหล็กหันไปมองชายหนุ่ม เป็นเชิงขออนุญาต คนนี้ผู้ใหญ่ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน รู้สึกแววตาไม่ยอมคน เอ็งเป็นใคร ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน ผมชื่อพิชิต ดูแลปางไม้แทนเสี่ยกวง มีอำนาจตัดสินใจได้ทุกเรื่อง ผู้ใหญ่จอม ร้องมีหน้าในใจ เจ้าหนุ่มราศีคนรวยจับ แล้วเสี่ยจะว่ายังไง กับเรื่องเสือกินคน มันคงตามคนงานมาจากปางไม้ อีแบบนี้ชาวบ้านเดือดร้อนไปด้วย เสี่ยต้องรับผิดชอบ เรื่องนี้ผมรับผิดชอบเอง คนที่ตายก็คนงานของเรา ส่วนเรื่องเสือ ผมจะให้คนของผมที่เป็นพรานมือดีมาก่อน รวมทั้งผมด้วย ช่วยกันล่าจนกว่าจะได้ตัว แต่เดิมผมกับพี่ชาย ช่วยกันดูแลปางไม้ จนเมื่อเดือนก่อน พี่ชายก็มาตาย เพราะถูกเสือลากออกไป จนป่านนี้ยังหาศพไม่เจอ คนงานตายไปหลายคน ศพนายแผนไม่ใช่ศพแรก มันจะต้องเป็นเสือตัวเดียวกันแน่ ขอบใจเสียมาก ถ้าไม่ได้เสือตัวนี้ เห็นทีชาวบ้านจะนอนตาหลับข้างเดียว ไม่คนก็วัวควาย จะได้หายไปอีก หลายปีมาแล้ว เสือมันเข้าดงดำ ไม่คิดว่าจะออกมา สงสัยจะเป็นเสือแก่ หากินลำบาก เรื่องนี้ฉันขอปรึกษากับเสียที่บ้าน ถ้ายังไม่ได้กินข้าวกินปลา ก็ขอเชิญ พอรู้ว่าเป็นอาเสีย ไว้หนุ่มแน่น ยังไม่มีลูกเมีย ผู้ใหญ่จอม เปลี่ยนน้ำเสียงให้เป็นกันเอง เชื้อเชิญให้ไปเยี่ยมบ้าน ในเมื่อลูกสาวแกก็กำลังสวยสะพรั่ง ถ้าได้ลูกเขยรวย คงจะดีไม่น้อย สร้างความไม่พอใจ ให้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ หลายคนที่ได้ยิน ด้วยก็แอบหมายปองละไม ลูกสาวของผู้ใหญ่จอม แต่จำต้องเก็บความไม่พอใจ เอาไว้มิดชิด เสียพิชิตผิวพรรณดี สำอางแบบคนกรุง และเป็นเจ้านายด้วย หาคนมาเปรียบเทียบด้วยยาก ไอ้ผาน มีเรื่องที่คับข้องใจ จะต้องเอ่ยออกมาก่อน จะนำศพไปจัดการ เสี่ยครับ ผมมั่นใจ ไอ้แผนมันจะต้องตายเพราะเสือสมิง ผมเองก็เคยเป็นพราน แกะรอยสัตว์เป็น แต่หาดูยังไง รอยเท้าเสือ มันหายเข้าไปในหมู่บ้าน แต่เป็นรอยเท้าคนซะงั้น เหลวไหลนะไอ้ผาน เรื่องแบบนี้ เสี่ยเขาไม่เชื่อคำพูดของแกหรอก พรานเหล็กรีบห้าม คนสมัยใหม่อย่างเสี่ยพิชิต ไม่มีทางเชื่อความคิดของชาวบ้านป่า พูดไปจะหาว่างมงาย ไอ้ด้วงอีกคนที่เห็นด้วย เพราะมีความรู้ในเรื่องศาสตร์มนต์ดำพอสมควร ไอ้ผาน มันก็พูดน่าคิดนะเสี่ย ไอ้แผนมันมีอริมาก อาจจะเป็นคนมีวิชาอาคม เปลี่ยนร่างเป็นเสือ มาดักฆ่ามันก็เป็นได้ ฉันกับไอ้ผานช่วยกันตรวจดู รอยเท้าเสือเดินเดินไปในหมู่บ้าน แล้วหายไป มีรอยเท้าคนมาแทน เหมือนเป็นร่างเดียวกัน คิดได้อย่างเดียว มันจะต้องเป็นเสือสมิง ที่เกิดจากผู้มีอาคม สมัยนี้ มันไม่มีคนมีอาคม แปลงร่างเป็นเสือได้อีกแล้ว เอ็งสองคน เมาแล้วพูดจาเพ้อเจ้อว่ะ เสี่ยเห็นลูกน้องจะขัดแย้งกันเอง เลยรีบออกปากห้ามปราม พอพอก่อน เรื่องเสือสมิง ผมก็เคยได้ยินเรื่องเล่า แต่มันเลื่อนลอยเกินไป แต่ถ้าเรื่องนั่งห้างยิงเสือ ผมเคยได้ยินพรานเหล็ก พูดให้ได้ยินบ่อย เอาเป็นว่าคืนนี้ ให้คนไปตามญาติมาเอาเงินค่าทำศพกับผม อยากให้ผู้ใหญ่ช่วยพูดด้วย ผมจะขอใช้ศพล่อเสือ ให้คนของผมล่ามันให้ได้ จะนั่งห้างเฝ้าซากใช่ไหม ได้เลยเสี่ย ผมจะพูดกับตาผุยให้ ขอแค่ให้จับเสือได้ก็พอ ถ้างั้นเริ่มล่าตั้งแต่คืนนี้ ผมขออาสาคืนแรก สักสองคน ใครจะรับคืนนี้ เสี่ยพิชิตหันไป ด้วงกับผานขออาสาไม่มีลังเล เราสองคนจะทำห้างบนต้นไม้คอยดักยิงเสือครับเสี่ย ดีมาก เสือใหญ่ปีนต้นไม้ไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว หากคืนนี้ไม่ได้ตัว คืนพรุ่งนี้ผมกับพรานเหล็กจะมาเฝ้าซากต่อ พรานเหล็กมองอย่างชั่งใจในฝีมือ สองคนนี้ชั้นเชิงพรานยังไม่ถึงขั้น จะเสียทีให้สัตว์ร้ายเสียก่อน จงจำไว้นะ เมื่อขึ้นห้างแล้ว ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเอ็งห้ามลงจากห้างเด็ดขาด ไม่ต้องห่วงพี่เล็ก เราสองคนรู้ดี เคยล่าเสือมาก่อน ท่าทางอวดดี ทำเก่งอวดนาย ถึงกับออกปากขอรางวัลกับเสี่ยพิชิต ซึ่งแน่นอนได้วางเงินรางวัลสำหรับหนังเสือตัวนี้ไว้ในราคาหมื่นบาท พรานเหล็กไม่คิดต่อปากต่อคำ คนมีฝีมือไม่อวดโอ้เหมือนพวกมัน หลังจากนั้นทั้งหมดยกเว้นตนที่ต้องอยู่ ได้เดินกลับเข้าหมู่บ้าน ทิ้งศพที่เริ่มมีแมลงวันมาหยอดไข่ขาว อากาศร้อนอบอ้าวในดง ทำให้เนื้อหนังบวมอืด เขียวค่ำอย่างรวดเร็ว แม้จะเริ่มดึก บนเรือนของผู้ใหญ่จอมยังคึกคัก เป็นการดื่มต้อนรับเสี่ยพิชิตไปในตัว แม้หลายคนจะดื่มเหล้ามาตั้งแต่บ่าย พอมาเจอศพสยอง ทำเอาส่างเมาไปตามกัน ต้องเติมดีกรีเข้าไปใหม่ หวังดับความพรั่นพรึง เสี่ยหนุ่มมองบนเรือนอย่างพอใจ เป็นเรือนไม้ฝากระดาน มีเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านสมฐานะ ผู้ใหญ่จอมยังเป็นพ่อค้าคนกลาง รับซื้อของป่าทุกอย่างจากชาวบ้าน เอาไปขายต่อให้คนเมือง กินกำไรเป็นเท่าตัว แม่ละไม้กับลูกสาว ชื่อละไม นำสำรับกับข้าวมาให้ เสี่ยหนุ่มมองตาเยิ้ม ด้วยยังครองตัวเป็นโสด เพิ่งมาพบสาวสวยบ้านป่า ผู้เป็นพ่อหมายใจ อยากได้ลูกเขยแต่กับคนรวย และคืนนี้แกได้พบแล้ว ผิดกับพรานเหล็ก กระดกเหล้าดื่มไม่สนใจกับแก้ม พอทำท่าเมาก็ขอตัวไปนอน ใต้ถุนเรือนมีเปผูก ก็อยู่ได้ไม่กลัวยุง สี่ทุ่มพักพวกเริ่มเมา ทยอยลงไปจับจองแค่หานอนแถวนั้น ผิดกับเสี่ย จะดื่มพอสังคม สมกับเป็นนายคน ไม่มีเมาให้เสียอาการให้เห็น แม่ละไม้ได้ให้ลูกสาว หอบเอาหมอนผ้าห่มมาให้ชายหนุ่ม จัดแจงหามุมนอนอย่างดี ไม่ต้องลงไปนอนข้างล่าง ละไมสวยจัง ทำกับข้าวก็เก่ง เป็นแม่ศรีเรือน ถ้าใครได้เป็นคู่ครอง จะต้องโชคดีแน่ แหมแหมเพิ่งพบหน้า คนกรุงนี้ปากหวานจังนะ ถ้าผมจะขอคบหาด้วย ละไมจะขัดข้องไหม เรื่องนี้ต้องถามพ่อกับแม่ก่อนสิจ๊ะ หญิงสาวทำท่าขวยเขิน เมื่อถูกสายตาคมจ้องมอง เสียงปืนดังมาจากท้ายหมู่บ้าน ขัดจังหวะคู่หนุ่มสาว พวกข้างล่าง ส่งเสียงฮือฮา ออกปากไปต่างๆนานา ด้วงกับผานจะต้องยิงเสือได้แน่ แต่มันก็ดึกแล้ว ต้องรอจนกว่าจะสว่าง ถึงจะตามไปดูได้ เสี่ยพิชิต แม้เป็นคนสมัยใหม่ แต่การต้องทำมาหากินในถิ่นชนบทบ้านป่า ไม่แคล้วต้องประสบพบเจอกับสิ่งลี้ลับอาถรรพ์ ครั้งหนึ่งพี่ชายได้มอบกุมารี หรือโหงพายให้เลี้ยง เพื่อเป็นหูเป็นตา กับปกป้องภูตผีในป่า เสียเดินออกไปนอกชายคา เอาโหงพายออกมา ออกปากให้ไปดู คนของตนจะสามารถล้มเสือกินคนได้หรือไม่ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ผานกับด้วง นั่งรอคอยเสือเข้ามากินเหยื่อ ด้วยความที่อยู่ใกล้หมู่บ้าน จึงมองเห็นร่างคน เดินมุ่งหน้ามาทางนี้ ด้วยความรีบร้อน ด้วงจำได้ทันทีว่า คือนางอุ้ม เมียสาวที่เพิ่งมีลูกด้วยกันหนึ่งคน พี่ด้วง กลับจากป่า ทำไมไม่ยอมเข้าบ้านเข้าช่องเสียที ตอนนี้ไอ้แดงไม่สบาย รอพ่อมันอยู่ ได้ได้จ้า พี่จะลงไปแล้ว ไม่ได้นะไอ้ด้วง เขาถือกัน ขึ้นห้างแล้วห้ามลง ผานรีบแย้ง เฮ้ย แต่มันยังอยู่ท้ายหมู่บ้านนี่เอง ไม่ได้อยู่ในป่าลึก เมียข้ามาตามแล้ว ข้าต้องกลับไปดูลูก ไม่ได้นะโว้ย พานเหล็กก็ห้ามไว้ ว่าอย่าลง ด้วงไม่ฟังแล้ว รีบปีนลงจากห้าง ติดตามเมียรัก เฮ้ย ทำไมคนมีหางด้วยวะ ไอ้ด้วง เชื่อสิ นั่นมันไม่ใช่เมียนาย เอ็งไม่ต้องมาอำ ข้าจะกลับไปอยู่กับเมียข้า โธ่เว้ย ไม่เชื่อกันบ้างเลยวุ้ย ผานรีบปีนตามลงมา หวังช่วยเพื่อน สองผัวเมียเดินลับหายผ่านพงไม้ ได้ยินเสียงอเซาะฉอเลาะ ที่รัก เป็นยังไงบ้าง ใครเป็นที่รักของแก ไอ้โง่ เฮ้ย ควาก อาก เสียงเล็บเสือตะกุยเนื้อคน ลูกตาหลุดทะลัก ผานวิ่งตาม เสียงร้องโหยหวนของเพื่อน เข้ามาประจันหน้ากับสมิงในร่างคน กำลังกระชากไส้ออกมา หยดเลือดสาดกระเซ็นไปทั่ว เหยื่อสดย่อมดีกว่าเหยื่อที่เริ่มเน่า หนอนแมลงไต่ตอม ดวงตาของสมิงร้าย ลุกวาวแผดจ้า มองมาที่เหยื่ออีกคน ผานยืนขาสั่น ได้เห็นตัวจริงของเสือสมิงแล้ว โปรดติดตามต่อในตอนต่อไปด้วยนะครับ